คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราเตรียมตัวในการสอบ midterm ครั้งแรกของชีวิตสาวเฟชชี่ปีหนึ่งนะคะ โดยเราก็จะสอบวิชาภาษาเกาหลีทั้งหมด สาม ตัวเนาะ อย่างวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยเราก็อ่านวิชาเกาหลี หนึ่งหกหนึ่ง ก็คือเป็นวิชาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก่อนนะคะ วันนี้เราออกมาทำธุระข้างนอกนะคะ ระหว่างที่เรารอญาติๆไปทำธุระนะคะ เราก็มาอ่านหนังสือบนรถรอนะคะ ก็ฟินๆมาก ไม่เคยอ่านหนังสือบนรถแบบจริงจังมาก่อน รู้สึกว่าเข้าหัวบ้างไม่เข้าหัวบ้าง มีสมาธิบ้างไม่มีสมาธิบ้างปะปนกันไป Happy October Month นะคะ เดือนสิบแล้วทุกคนผ่านไปไวมาก แต่ว่าแม้จะเป็นต้นเดือนที่คนอื่นเขาได้ช้อปปิ้ง แต่เราก็ต้องอ่านหนังสือ เสียใจมากทุกคน หญิงสาวคนนี้กำลังจะตุยเย่ใน สาม สอง หนึ่ง แอะ ส่วนใหญ่วิธีการอ่านหนังสือของเรานะคะ ก็คือเราจะเน้นจดสรุปในคาบอยู่แล้ว แล้วก็มาถึงเวลาใกล้สอบอะก็จะมานั่งอ่านสรุปตัวเองก่อน แล้วก็ไปอ่านเนื้อหาในสไลด์อีกทีว่าเราจดตรงไหนพลาดไปบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นั่งท่องท่องอ่านอ่านแล้วก็เขียนเขียนอะไรแบบนี้วนไปเพื่อให้มันเป็น long term memory สมมติว่าวันนี้เราอ่านวิชาหนึ่งใช่ปะแต่เราไม่ได้อ่านวิชานี้ไปแล้วสองวันอะบางทีมันก็อาจจะทำให้เราอะลืมเนื้อหาได้ เราเลยทบทวนบ่อยๆด้วยการแบบมานั่งขีดเขียนหรือว่านั่งพูด เผื่อว่า เออ อย่างน้อยก็จะได้ให้มันแบบจำได้ไม่ลืม สิ่งนี้นะคะไม่เกี่ยวกับ midterm crisis แต่อย่างใดนะคะ แต่มันจะเกิดขึ้นหลัง midterm crisis ไปแล้วค่ะ นั่นก็คือวิชา โอ แอล เอส ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ คือเนี่ยแหละ end game ของแท้
วันนี้นะคะก็คือเป็นวันสอบกลางภาควันแรกก็คือสอบไปแล้วเป็นสอบออนไลน์วิชาภาษาเกาหลีก็คือ เออถือว่าโอเคถือว่าภาพรวมออกมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ แต่ว่าก็คือยังเหลือสอบอีกทีวันศุกร์อีกสองวิชาก็คือเกาหลีทั้งคู่
แม้ว่าเราจะสอบเสร็จไปแล้วหนึ่งวิชานะคะ แต่เราก็ยังคงต้องมุ่งมั่นอ่านหนังสือต่อไป เพราะว่ามันยังเหลืออีกสองวิชา ซึ่งเป็นวิชาที่เราก็ไม่เคยสอบมาก่อน แล้วก็เป็นวิชาที่สอบอัตนัยล้วน ก็เลย oh my goodness คิดว่าใครจะรอดหรือใครจะร่วง คอมเมนต์ไว้เลยจ้า แต่ก็คือสู้สุดใจค่ะ สู้ อาจารย์สู้มาหนูสู้กลับ กลัวหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเราอ่านหนังสือทั้งวันนะคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เลย เพราะว่าเรานอนดึกตื่นสายเนาะ แล้วก็อ่านไปบ้างเล่นบ้าง คือเราอ่านอ่านพักๆเนี่ยบ่อยมาก ไปดูยอด screen time ก็คือเล่นโทรศัพท์ฉ่ำเด้อ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็มีเวลาพักผ่อนเอาไปดูซีรีส์เยอะเหมือนกัน เขาดาวนะคะ ก็คือเหลืออีกสองวันจะสอบแล้ว วันนี้วันพุธแล้วนะคะ เนื้อหาเก็บครบแล้ว ก็มาทวนทวนท่องท่องพูดพูดให้มันแบบเหมือนเราสอนคนอื่นอยู่อะไรแบบนี้พูดกับกล้องอะ feel คุณครูหนึ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วทุกคนพรุ่งนี้จะสอบแล้วเย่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 หน้าดำคล้ำเครียดนะนะเครียดทุกวันจริงๆแล้ว แต่ก็ติดตลกไง วันนี้ก็เขียนเขียนท่องท่องอะไรแบบเนี้ย ซ้อมพูดต่างๆนานา เพราะว่ามันก็จะมีวิชาที่ต้องฟังแล้วก็พูดอะไรแบบนี้ด้วยไง
อีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สน ใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไป
นะคะ สมพรปากพวกอยากกลับไวแต่สุดท้ายไม่ได้กลับไวเพราะต้องไปกินบุฟเฟ่ต์ แล้วเป็นไง ข้างบนมีกูไม่หยิบ ไม่กูหยิบแล้ว แล้วกูก็วางแล้วกูก็วางข้างล่าง หนึ่งหนึ่งซื้อหวยควรถูก สี่นะคะ เลขนำโชคอย่าลืมไปซื้อหวยเลขสี่กันนะคะ
ดีมเกิดดีมเกิดศูนย์สี่จ้ะ ดีมเกิดก่อนกูอีก
เอ้ยกูอ่ะศูนย์สามไอ้เหี้ย
ดีมเกิดก่อนกูอีกอะ